สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ Coral Island ก็ได้อัปเดต patch 1.1 เข้ามาในตัวเกมหลักแล้วนะครับ ในวิดีโอตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะพาไปดูกันนะครับว่า patch 1.1 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ บอกกันไว้ก่อนนะครับว่าวิดีโอในคลิปนี้เนี่ยมาจากตัว beta นะครับ เมื่อทุกคนไปเล่นในตัวเกมหลักอาจจะมีบางอย่างนะครับที่ไม่เหมือนกับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับ patch 1.1 ของพวกเราชาวไทยนั่นก็คือสิ่งนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ Setting นะครับ เราก็จะพบกับเมนูภาษาไทยนะครับ ก็คือ Coral Island เนี่ยรองรับภาษาไทยแล้วนะครับวู้ฮู้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันก็ยังไม่ถึงกับ 100% ดีนะครับ ในการแปลของ ทาง Official เนี่ยนะครับ แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ และ rank เมืองนะครับ rank เมืองของเรานะครับ ในตอนนี้เนี่ยสามารถขึ้นไปถึงระดับ S ได้แล้วนะ นี่เลยนะครับ ระดับ S มีความแวววาวนะครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์หลักๆของ patch 1.1 นั่นก็คือ quest หลักนั่นเองนะครับ quest เนื้อเรื่องที่ขยายเพิ่มต่อจาก patch ที่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะนำพาเราไปสู่การปลดล็อกสิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ หลักๆเลยก็คือ map ใหม่นะครับ นั่นก็คือ map สวรรค์หน้านั่นเองนะครับ เป็น map ทะเลทรายนะครับ ซึ่ง เราจะต้องไปทำ quest ของยักษ์ตัวที่ 6 นะครับ มันยังรวมถึงการที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงในฟาร์มตัวใหม่นะครับ นั่นคือนกกระจอกเทศนะครับ แล้วก็ ควายป่านั่นเอง และเหมืองใหม่นะครับ อย่างแจ่มนะครับ ผมบอกเลยว่าการลงเหมืองนี้เนี่ยของลึ่งมากนะครับ คุณจะได้ของแบบ มหาศาลในการลงครับ แต่ monster ที่นี่บอกเลยว่าโหดมากครับ โหดกว่าเหมืองเก่าๆที่ผ่านมา สิ่งสำคัญที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในเมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะนำพาเมืองของเราเนี่ยไปสู่ rank S ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องทำนะครับ อันนี้นี่ เราต้องหาของนะครับเพื่อมาทำ สร้างสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือต่างๆนะครับ จากคนในเมืองด้วยนะครับ นี่แถมพวกสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเรายังสามารถเข้าไปใช้งานได้จริงได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราจะมีการดำเนินเรื่องต่อไปเรื่อยนะครับ มีการพบกับ เขาเรียกว่าอะไร guardian ทั้ง 4 นะครับ ซึ่ง quest ตัวนี้เนี่ยจะเป็น quest ต่อจากการถวายพานนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราได้ rank เมืองขึ้นระดับ S เช่นกันนะครับ นี่นะครับโฉมหน้าของ guardian ทั้ง 4 นะครับ ก็จะมีลิงที่เราเคยเจอแพนด้าแล้วก็จะมีเสือนะครับ แล้วก็ตัวเป็นตัวแบบอะไรอะเจ้า Master Slime นะครับ ซึ่งจะไม่บอกนะครับว่าซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ให้ทุกคนไปเล่นกันเอาเอง ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีการเพิ่ม โฮโลแกรมนะครับของไดโนเสาร์ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องไปทำ quest เพื่อให้เมืองถึง rank S เช่นกัน ในส่วนเนื้อเรื่องทางฝั่งมนุษย์เงือกนะครับ เมื่อเราทำ quest ของ ในตัวเมืองเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มใต้ทะเลนะครับ นี่เหมือนฟาร์มข้างบนของเราเลยแต่แบบมีอยู่ใต้น้ำแทนนะครับ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ทำการเพาะปลูก ซึ่งเมล็ดที่จะได้นะครับ ต้อง มีการเอาผลผลิตที่ได้จากการปลูกที่ฟาร์มข้างบนนะครับ มาผสมกับพวกสาหร่าย และ craft ออกมาเป็นเมล็ดที่จะต้องใช้ในการปลูกใต้น้ำนะครับ แน่นอนการปลูกพืชนะครับ ก็ต้องมีการพรวนดินก่อนนะครับ มีการโรยเมล็ด มีการรดน้ำนะครับ แต่ว่าที่นี่เราจะไม่เรียกว่ารดน้ำนะครับ แต่เราจะเรียกว่าการรดแสงแทน เราจะมีกระบวยอันหนึ่งนะครับ ที่แบบเหมือนเป็นคทาอะไรบางอย่างนะครับ รูปร่างแปลกๆนะครับ เอาไว้รดแสงนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ นี่ เขาเรียกว่าการลดแสง ซึ่งเมล็ดที่เราใช้ปลูกใต้น้ำนี่นะครับ มีขายด้วย ซึ่งเราจะต้องไปคราฟเมล็ดก่อนนะครับ แล้วก็ปลูกให้มันเจริญเติบโตและเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมานะครับ แล้วมาส่งขายที่กล่องใต้ทะเล ในตัวเบต้าเนี่ยนะครับ ต้องส่งขายที่กล่องใต้ทะเลเท่านั้นนะครับ มันถึงจะนับ ว่าเราทำ quest นะครับ อย่างเมล็ดเพทาเลียเนี่ยครับ ผมปลดล็อกแล้วเรียบร้อยผมส่งขายไปแล้ว50 ชิ้นนะครับ พอส่งขายเสร็จปุ๊บมันก็จะปลดล็อกให้เลย เราก็จะสามารถซื้อมันได้โดยการใช้เงินนะครับ ไม่ต้องไป craft แล้วอ้อลืมบอกไปร้านค้าพวกนี้ก็จะอยู่ในเมืองใต้ทะเลนะครับ นี่ก็จะมีร้านขายชุดด้วยนะครับ ร้านขายเมล็ดก็อยู่ใต้ทะเลเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นร้านขายของตกแต่งบ้านนะครับ นี่ร้านค้าก็จะคล้ายๆร้านบนบกนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นใต้น้ำนี่อันนี้เป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงในฟาร์ม ก็เราต้องสร้าง เป็นเหมือนคอกก่อนนะครับ ถึงจะ ซื้อสัตว์เลี้ยงได้ ส่วนพวกสัตว์เลี้ยงก็ต้องปลดล็อกผ่านใต้ทะเลก่อน เช่นกันนะครับ นี่เมอร์มูก็มีนะครับปลาหมึกปูอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้มาครับมาดูกันดีกว่า อันนี้ก็คือฟาร์มใต้ทะเลนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะสร้างคอกให้ดูนะครับ นี่เลย นี่นะครับนี่ก็คือพวกสัตว์เลี้ยงในฟาร์มต่างๆนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในคอกแล้วนะครับ เนี่ย ก็สามารถลูบได้เหมือนเดิมนะครับลูบแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิต ส่วนสาหร่ายที่ทุกคนเห็น ส่วนสาหร่ายที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ปลูกขึ้นมานะครับ ปลูกเหมือนหญ้าข้างบนบกเลยนะครับ เอาไว้ปล่อยให้น้องๆออกมากิน ส่วนพวกบัวรดน้ำนะอุปกรณ์ต่างๆ เราก็สามารถนะครับมาที่แลบนะครับของโชโอยุนะครับเพื่ออัปเกรดหรือว่า craft ขึ้นมาได้นะครับนี่เหมือนแลบของหลิงเลยนะครับ รวมทั้งผลผลิตนะครับ พวกหญ้าทะเลและเมล็ดนะครับ สามารถอัปเกรดเป็นระดับที่สูงขึ้นได้นะครับ เหมือนกับ ของข้างบนบกเลยนะครับ โอเค เนื้อเรื่องหลักผ่านไปนะครับ นี่เรามาดูในส่วนของห้องสมุดดีกว่านะครับ สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เป็นการปลดล็อกตาม rank เมืองนะครับ หนังสือจะมีมากขึ้นตาม rank เมืองที่เราปลดล็อกไปนะครับ สามารถอ่านได้ด้วยนะครับ สิ่งต่อมานะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับใน patch 1.1 นั่นก็คือการ การมีปฏิสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับกับคู่แต่งงานของเรานะครับมีปฏิสัมพันธ์ได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเราสามารถ ขอจูบขอกอดได้นะครับรวมถึงการชวนไปออกเดทนะครับเราสามารถนะครับเลือกสถานที่ต่างๆนะครับในการชวนไปออกเดทเนี่ย ได้เยอะมากครับแต่เสียตังค์นะครับทุกคนยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรโรแมนติกมากเท่าไหร่นะครับยิ่งเสียตังค์นะครับนี่นะครับผมพาคุณยูรินะครับไปเที่ยวที่ หอดูดาวนั่นเองนะครับนี่ครับก็ไปนั่งดูดาวกันนะครับหวานซึ้งนะครับอารมณ์น่าจะเหมือนการให้ของที่ชอบนะครับสำหรับการชวนออกไปเดทและสัตว์เลี้ยงในฟาร์มที่เพิ่มเข้ามานะครับนี่ก็คือนกกระจอกเทศนะครับกับควายป่านั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับต้องการเล้าเลเวล2นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ขายที่ร้านขายสัตว์แล้วนะครับแต่จะมาขายที่เจ้า กาดึงในการเดียนนะครับซึ่งเป็นเสือขาวนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ใน map ซาวาน่านะครับทุกคนต้องปลดล็อกก่อนนะครับ นี่นกกระจอกเทศนะครับ ออกมาจากประตูนั้นได้ยังไงก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็นควายป่านะ นี่ครับตัวเบลเลอร์เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทุกคนอยากเห็นนะครับนั่นก็คือนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับเมื่อเราเริ่มมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเป็น NPC หน้าตาแปลกๆนะครับมาเดินอยู่ในเมืองของเรานั่นเองและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เงือกนะครับเราสามารถแต่งงานกับมนุษย์เงือกได้แล้วน่าเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นรอคอยอยู่นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับมีพิธีแต่งให้ดูด้วย มาถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงในบ้านกันบ้างดีกว่านะครับสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยเราสามารถเลี้ยงได้มากสุดถึง3ตัวแล้วนะ เห็นในกลุ่มแบบหลายคนก็อยากเลี้ยงมากกว่า1ตัวนะครับตอนนี้เลี้ยงได้3ตัวแล้วจุจุใจกันไปเลย และห้องใต้ดินนะครับสามารถใช้งานได้แล้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราลงมาก็จะมีพื้นที่นะครับเอาไว้ให้วาง สิ่งของนะครับ อาจจะเป็นแบบไหมงไหหมักอะไรพวกนี้นะครับและของตกแต่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับในธีมของพวกอะไรอะ แบบ ธีมใหม่ๆนะครับเพิ่มเข้ามามีทั้งดิสโก้นะครับมีทั้ง งานปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะครับ เป็นแบบทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับ นี่ อันนี้ ห้องภายในนะครับ ดิสโก้ นะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ งานเลี้ยงปาร์ตี้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มเข้ามาเยอะเหมือนกันและนี่ก็เป็นการตกแต่งบ้านนะครับที่ทาง dev เขาเสนอมานะครับก็แค่เราถือนะครับ มันเป็นการตกแต่งบ้านที่ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเข้าโหมด P แล้วในการวาง กระเบื้องหรือว่าวอลเปเปอร์นะครับแค่ถือไว้แล้วโยนนะครับ นี่ อันเก่าก็ขึ้นมาอยู่ในมือนะครับอันใหม่ก็จะลงไปอยู่ที่พื้นแทนวอลเปเปอร์ก็เช่นกันนะครับนี่กดเข้าไป แค่กดใช้เท่านั้นเนี่ย ก็จะมาเลยนี่นะครับ นี่ไม่รู้ว่าง่ายกว่าเดิมไหม ส่วนของ Enchant อุปกรณ์นะครับ เราสามารถ Enchant เพิ่มไปได้อีกหนึ่งระดับนะครับ จากสีม่วงนะครับ ให้กลายเป็นสีทองได้นะครับ นี่เลย เอ๊ะ มันมีอยู่แล้วหรือเปล่า เอ้ยแต่ผมว่ามันมาใหม่นะ ตอนแรกมันได้แค่สีม่วงนี่ เออ ถ้าเกิดจำไม่ผิด ตอนนี้เป็นสีทองนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกนะ เป็นระดับทอง ในแผนที่ซาวันนานะครับ จะมีตู้กาชาอยู่ 2 ตู้นะครับ ซึ่งเราสามารถ นำของเนี่ยไปยัดใส่นะครับ ผลผลิตที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับ ไปยัดใส่ แล้วก็กดตู้กาชาออกมานะครับ ได้วันละ 1 ครั้งนะครับ นี่ของรางวัลก็จะสุ่มออกมานะครับ เป็นของตกแต่งบ้าน <laughs> เป็นพวกของตกแต่งบ้านแล้วก็มีแผนที่นะครับ แผนที่สมบัติที่อยู่ในซาวันนาเดี๋ยวเราจะไปขุดสมบัติกันให้ดูด้วยนะครับ นี่ ก็จะเป็นของตกแต่ง ต่างๆนะครับ มาในธีมเห็ดนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแผนที่นะครับ ที่ได้มาเอาไว้ไปขุดหาสมบัตินั่นเอง ของในตู้กาชาก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ละตู้ก็จะไม่เหมือนกันนะ ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาขุดสมบัติให้ดูนะครับ ตามแผนที่เลย แผนที่นี้ก็คืออยู่ข้างๆ ต้นไม้แห้งๆต้นนี้ครับ แล้วเราก็ขุดเลย นี่นะครับก็จะได้แหวนแห่งความแข็งแกร่งมานะครับ 1 วง แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้กาชาอีกตู้หนึ่งนะครับในสวรรค์หน้าผมก็ยัดของอย่างเงี้ย ยัดเข้าไป แบบเต็มแม็กนะครับ อันนี้คือแบบ เต็มละ 5,000 แต้มนะครับ 5,000 แต้มก็ได้ 5 ลูกนะครับ 1,000 แต้มได้ลูกเดียวอะไรประมาณนี้ ของก็อย่างที่บอกไปครับว่าแต่ละตู้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีของซ้ำกันบ้างแต่ไม่เหมือนกันนะครับมีแผนที่นี่ก็ไม่เหมือนกันแล้ว นะครับ แผนที่นี่มีหลายเบอร์มาก นะครับ อุ้ยอันนี้น่ารัก นะครับ เดี๋ยวดูแผนที่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบอกใบ้อีกหนึ่งจุดนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ อันนี้ผมขอรูปจากใน ทาง Official มาแล้วกันนะครับ เป็น โรงรีไซเคิลขยะนะครับ ก็มีกาชาให้เปิดอีกเช่นกันนะครับ โดยการใช้เศษขยะนะครับไปรีไซเคิลออกมาเป็นกาชา แล้วเราสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของโรงงานนรกของเราได้แล้วนะครับนี่แต่อันนี้ต้องไปหานะครับ ต้องไปหาของ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมไม่ได้ลองนะครับ นั่นก็คือการแปลงสัตว์เลี้ยงให้เป็นไดโนเสาร์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลองนะครับ ซึ่งมาใน patch นี้เช่นกันนะครับ ทาง Official เขาบอกไว้อย่างนั้น ไม่รู้ว่ามาหรือยังอันนี้ ถ้าเกิดใครรู้ช่วยบอกด้วย ก็ทำไว้เท่ๆนะครับทุกคนอันนี้ ส่วนการสวมหมวกนะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ว่าสวมแล้วจะไม่เก็บผมนะครับ นี่ผมมาลองให้แล้วนะครับ ยังเก็บอยู่ดีนะครับ ยังไม่แก้ให้นะครับใน patch นี้ก็รอกันต่อไปนะครับทุกคน โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ patch 1.1 นะครับ ที่เพิ่งอัพเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผมเอาไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ